สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับฟันเกม ครับเกม Nebulos ในโหมด Survival นั่นเองนะครับ นี้ก็จะมาเล่นคนเดียวนะครับ ไม่มีทีมอะไรทั้งนั้น มั้ง <laughs> มีมั้งด้วย ตอนนี้ก็หาสายฟ้ากินไปเรื่อยๆก่อน หาสายฟ้ากินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอ้กินไม่ได้แล้ว โอ้โห ตรงนี้มันอันตราย คนตัวใหญ่กันมากเลย โอ้ไปดีกว่า เงียบ โอ้ย <laughs> เอาให้เพื่อนไปก่อนครับ เดี๋ยว อันตรายมากเลย นี่นะครับ โอ้ย อ้าว เกมพลิกครับ ไม่นะ ตัวใหญ่ผมไปแล้ว เกือบไปตายเอง หาหนึ่งนะ เราต้องทำยังไงดี หนึ่งนะ ขอใช้ความคิดกันนะครับ เกือบตายอีกแล้ว พอเพื่อน เอ้า ขอโทษ เพื่อนตายเลย โอ้ ไม่ยิงอ่ะ เยอะๆหนึ่ง เดี๋ยว 5 4 3 2 1 action ได้เวลาไล่แล้ว เงียบ ฟึบหลบ หลบ กิน เยี่ยม ครับ เอาละ ทีนี้ก็ตานายแล้วเจ้าเวลหนึ่ง รอข้าลงแป๊บพยายามไล่ลงมา ครับ ก็ชนะแล้ว กลับมาอีกตากันเลย เกมนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับ สงสัยอะไรก็ถามได้นะครับ ก็มาอุ้ย ไม่ทัน ไม่ทัน เราที่ผมแยกนี่บางทีก็กินได้นะครับ แต่ว่าที่แยกก็เพราะว่า เรา คนอื่นจะมาแย่งเอานะครับ เราต้องเร็วไว้ก่อน เจอทีมขาดดีไหมเนี่ย โอ้ย มาทีมดีกว่า ไปทางโน้น ไปทางโน้น เห็นไหม ไม่นะไม่กินสีฟ้าก่อนล่ะ นั่นแหละ เพื่ออะไร อ๋อ โอ้ย โหด <laughs> เข้าไป ชึบ แบบนั้นนะ แป๊บนึงนะเพื่อน โอ้ ครับ ก็มีทีมตัวใหญ่มาก พอแล้ว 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 พอ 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 เฮ้ย จะเอาให้ถึงไหนแล้วเนี่ย เขาใจร้อนนะครับ ผมให้เพื่อนชนะนะครับ เราก็มาอีกตากันเลย อันนี้คือว่าอัปเดตใหม่แล้วนะครับ ส่วนคนที่ยังเล่นเวอร์ชันเก่าอยู่อาจจะ แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ มีการอัปเดต ภาพพื้นหลังคือสเกลของมันนะครับ มาใหม่ด้วย นั่นก็คือ ได้ให้ดูนะครับ นี่ครับ ตั้งแต่ก่อนหน้าหอยทากไปตัวหนึ่งนะ นี่ตั้งแต่ตัวนี้ ยันตัวนี้เลยนะครับ ที่มีการ อัปเดตใหม่แล้วก็มีเข้ามานะครับ ก็ เข้าไปใน Play Store นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครยังเล่นเวอร์ชันเก่านะครับ ให้เข้าไปใน Play Store แล้วก็เขียนว่า Nebulos นั่นเอง ก็เข้าไปแล้วก็ เข้าไปในนั้นนะครับ ถ้าเกิดใครยังเล่นเวอร์ชันเก่าอยู่ก็จะมีคำว่าอัปเดตนั่นเอง ก็ทำการอัปเดตซะนะครับ ตอนนี้ไล่กินก่อน จากลงมา เงียบ กันต่อเลยเนี่ยเรามีทีมนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเล่นทีมกับน้องมากกว่านะครับ แต่วันนี้น้องไปสอบนะครับ ก็เลยต้องมัว หาทีมในเซิร์ฟกันเองนะครับ โอ้ย ตัวใหญ่จังผีเสื้อ เฮ้ย โอ้ โดนยิง นะ จะช่วยใครดี <laughs> ไม่ช่วยดีกว่า นะครับ กินทีมของเขาก่อน ไอตัวเล็ก ไอทีมตัวเล็ก อ้าว แต่คู่ เอาทีไหนดี ยิงโดนใครอ่ะ ตอนนี้ยิงโดนใครคนนั้นก็สวยแล้วนะกันนะ โป๊ะ เฮ้ย เป็นการหลอกนะครับ ยิงจ้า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  เป็นการหลอกเอาตัวใหญ่ด้วยนะครับ แป๊บนึง โอ้แตก ยึกยัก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  <laughs> เป็นไงครับ ขึ้นที่หนึ่งแล้ว จากตัวเล็กกระเปียกเดียว คือเราความจริงเราไม่ต้องยุ่งอะไรมากก็ได้ครับ รอให้ตัวใหญ่มันสู้กันเองนะครับ เงียบ อ๋อ นี่ผีเสื้อจากทีมผมใช่ไหม มาข้างหน้า เอาไป เอาไป พอ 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 พอแล้ว พอแล้ว นี่นะ เอ้า ครับ ตอนนี้ ผม ทีมขอให้ผมชนะ ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย